จากเหตุการณ์ทางการเมืองวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้มีการพ่นสีลงบนป้ายจารึกที่ฐานของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการกระทำดังกล่าว กระทำไปด้วยอารมณ์และความไม่รู้ วันนี้ผมขอนำเสนอข้อมูลของชื่อบนป้ายจารึกว่าเบื้องหลังตัวหนังสือที่ถูกจารึกนั้น พวกเขาเหล่านั้นคือใคร หนึ่ง นายพันตรี ขุนอิงคยุทธบริหาร คือนายทหารไทยชั้นยศสูงที่สุด ซึ่งเสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อญี่ปุ่นบุกเมืองปัตตานี ขุนอิงคยุทธบริหาร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สี่สิบสอง นำกำลังทหารไปเสริมแนวหน้า ขณะที่ได้อำนวยการรบอยู่ระหว่างหมวดปืนกลหนัก และหมวดปืนใหญ่ฝ่ายไทย ขุนอิงคยุทธบริหาร ถูกกระสุนปืนกลยิงที่บริเวณโคนขาหลายนัด แต่ก็ยังคงตะโกนสั่งการทหารอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งถูกนำตัวไปยังโรงพยาบาลและเสียชีวิตลงในเวลาต่อมา สอง นายพันตรี หลวงรานรอนสงคราม เจริญภูมิประกาศ รองเสนาธิการทหารที่ออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพลทหารในแนวหน้า สู้รบกับทหารญี่ปุ่นที่ท่าแพ จังหวัดนครศรีธรรมราช ถูกทหารญี่ปุ่นยิงคว่ำลงไปกับพื้น แล้วถูกแทงที่อกด้วยดาบซามูไร เสียชีวิตกลางสนามรบ สาม นายร้อยเอก ขุนนวมมนธนโยธิน นวม นวมรัตน์ ผู้บังคับกองทหารพาหนะ ถูกยิงขณะนำทหารเข้าต่อสู้ในแนวหน้าทางปีกขวาเพื่อป้องกันท่าแพ สี่ นายร้อยเอกถวิลนิยมเสน ผู้บังคับหน่วยฝึกยุวชนทหารที่ ห้าสิบสอง นำกำลังยุวชนทหารต่อสู้ป้องกันชุมพรที่สะพานท่านางสัง ถูกกระสุนปืนทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตในที่รบ นอกจากนั้นบนแผ่นจารึกยังมีชื่อของนายนาวาโท หลวงพร้อมวีรพันธ์ พร้อมวีรพันธ์ ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรี ผู้นำเรือหลวงธนบุรียิงต่อสู้กับเรือรามองปิเก ถูกกระสุนปืนข้าศึกยิงใส่หอบังคับการเรือเสียชีวิตในการรบที่เกาะช้าง และหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าแผ่นจารึกนั้นยังมีรายชื่อของเสรีไทย ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปลดปล่อยประเทศไทยจากการยึดครองของจักรวรรดิญี่ปุ่น ร้อยโทการเวก ศรีวิจารณ์ และร้อยตรี สมพงษ์ ศัลยพงษ์ ทั้งสองถูกตำรวจไทยสังหารหลังเข้าปฏิบัติภารกิจในประเทศไทย นี่เป็นเพียง เจ็ด ตัวอย่างจาก แปดร้อยหนึ่ง รายชื่อบนแผ่นจารึก ภายในอนุสาวรีย์นั้นประกอบไปด้วยแท่นบูชาดวงวิญญาณทหาร และที่เก็บอัฐิของทหารตั้งแต่พลทหารไปจนถึงระดับนายพันที่ได้สละชีพในเหตุการณ์กรณีพิพาทอินโดจีน สงครามมหาเอเชียบูรพา สงครามเวียดนาม และบกสามสามสาม เหตุการณ์ความไม่สงบภายในประเทศ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้ทำหน้าที่ดั่งสุสานทหารของประเทศไทย ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ได้บรรจุอัฐิทหารเพิ่มเติมแล้ว เนื่องจากช่องเก็บอัฐิเต็ม ไม่ว่าท่านจะฝักใฝ่การปกครองทางการเมืองในรูปแบบใด ทุกๆรัฐบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศเสรีประชาธิปไตย ไปจนถึงประเทศคอมมิวนิสต์ หรือแม้กระทั่งรัฐยุคจารีต ทุกประเทศล้วนแล้วแต่ให้เกียรติผู้ที่ได้ทำประโยชน์เพื่อประเทศของเขา เพราะสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งจะสละได้มากที่สุดก็คือชีวิต การให้เกียรติกับสุสานของผู้เสียสละเป็นคุณธรรมสากลของมนุษย์ สุดท้ายนี้ไม่มีใครเห็นอิฐหินปูนทรายสำคัญกว่าชีวิตคน ทว่าก็มิใช่เหตุผลที่จะเรียกร้องหาอนาคตที่ดีกว่าโดยการทำลายอดีต ถึงแม้ว่าท่านจะคิดอย่างไรต่ออนุสาวรีย์ใดก็ตาม ไม่ควรมีอนุสาวรีย์ใดถูกทำลายหรือทำให้หายไป